สวัสดีค่ะ วันนี้มาอบรมนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ OTOP เป็นกล้วยหนึบออร์แกนิกนะคะ เป็น banana stick ซึ่งเราใช้กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องจากสวน ใช้เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะแล้วเราก็เอามาอบลมร้อนในระยะเวลา 12-16 ชั่วโมง แล้วแต่ไซส์ของกล้วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยได้เข้ามาสู่ OTOP ขายในโลกโซเชียลบ้าง ไม่อยากขายแค่เฉพาะหน้าร้านและตลาดใกล้ๆบ้านเราอยากเปิดตลาดที่กว้างมากขึ้น เราเลยต้องอาศัยโซเชียลค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความรู้มากกว่าที่คิดจริง ๆ วันนี้ที่ได้เรียนเกี่ยวกับการตัดต่อได้ความรู้กลับไปมาก เพราะว่าเทคโนโลยีมันมีการก้าวหน้าไปมาก จนเราไม่คิดว่ามันสามารถทำได้ขนาดนี้แล้ว วันนี้ได้ความรู้เต็มๆค่ะ ดีใจมากที่ได้มา อยากแนะนำให้คนที่ยังไม่เคยมาตัดสินใจเถอะค่ะ ว่างานนี้มันดีจริงๆ ในคลาสของครูดอลลี่นะคะ จะเอาความรู้ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในโลกของเรามาสอนเราตลอด